เพื่อนๆผู้ชายครับฟังทางนี้นะครับ ใครที่เป็นวัยรุ่น Gen X Gen Y นะฮะที่แบบว่ารบศึกรักเมื่อไหร่ไม่เคยพลาดไม่เคยพังนะฮะแต่พออายุผ่านเข้ามา 30 ปลายๆแล้วแบบเฮ้ยกำลังวังชาเราหายไปไหนนะครับบางทีมีอารมณ์แข็งแต่แรงไม่มีอะแรงมันไม่มาความมั่นใจมันถดถอยนะครับนี่วันนี้ผมมีตัวช่วยเลย ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชายนะครับ Trigger นะฮะเป็นตัวช่วยเสริมกำลังวังชาให้ผู้ชาย กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตด้วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายนะครับดังนั้นใครที่ประสบปัญหาแบบว่าโอ๊ยเวลามีกิจกรรมพิเศษ แล้วมันบางทีมันไม่เต็มที่ลองดูตัวนี้นะครับรับประทานง่ายมากเลยนะครับเปิดฝาขึ้นมานะครับมันจะเป็นเหมือนเซรั่มปั๊มขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะหยดลงลิ้นเราแล้วก็กลืนเข้าไปนะครับวันละ 6 หยด เพื่อนๆสามารถเลือกทานตอนเช้าก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้วันละ 6 หยดเท่านั้นเนี่ยผมทานเองด้วยนะประมาณ 2-3 สัปดาห์เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย ตอนเช้า 7-8 โมงนี่คือเคารพธงชาติตรงเวลามากนะครับสนใจทักมาได้ที่ Line @labg อย่าลืมบอกแอดมินว่ามาจากผมเขาจะมีส่วนลดให้คุณทุกขวดเลยนะครับ